ถ้าเกษตรกรอยู่ไม่ได้โรงงานก็อยู่ไม่ได้เพราะโรงงานต้องพึ่งวัตถุดิบจากเกษตรกรส่วนเกษตรกรก็พึ่งโรงงานเรื่องตลาดเราต่างคนต่างต้องเดินไปด้วยกันและเราก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันต้องช่วยกันต้องจับมือกันไปจะทำให้สินค้าเกษตรไทยโตสู่ตลาดโลกได้ฟังแม่นะลูก ถ้าเรื่องส่งออกไม่ได้กระทบมันเป็นธุรกิจอย่างเดียวในเมืองไทยที่ไม่ได้รับผลกระทบเลยให้สังเกตว่าทุเรียนไทยแพงกว่าเก่าอีก ถ้ามันกระทบมันต้องดาวลงแต่ไม่ใช่ตอนนี้ราคามันสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วเยอะด้วยกระแสทุเรียนเนี่ย คนไทยก็ชอบคนจีนก็ชอบคนเอเชียชอบกันหมดแต่เราจะทำยังไงปกติเราขายแต่ทุเรียนสดกัน จริงไหมคะเราเองบ้านเราเองทานก็ทานแต่คนนึกถึงเนี่ยต้องทานทุเรียนสุกทุเรียนสดแต่ใครล่ะจะมาทำแปรรูปเกี่ยวกับทุเรียนก็ยังมากก็มีแค่ไอศครีมแต่ของเราเนี่ยทำหลายผลิตภัณฑ์แล้วก็พยายามออกมาสอนมาออกมาบอกว่าทุเรียนสามารถเอาไปทำอะไรได้ทานแล้วอร่อยกว่าที่พวกเราเคยทานกันอยู่ทุเรียนคือผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีแป้งและน้ำตาลมันก็เท่ากับเป็นอาหารที่สามารถเป็นขนมก็ได้ของคาวก็ได้ของหวานก็ได้ต่อไปเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถเป็นวัตถุดิบคือทุเรียนสามารถมีขายทั้งปีไม่ใช่เป็นเฉพาะซีซั่นทุเรียนที่เราจะสามารถทานทุเรียนได้และจะทำให้ราคามันอยู่คงที่ให้ทุกคนสามารถแตะต้องได้เอาไปทำขนมได้ไปทำอาหารได้ไม่จำเป็นต้องทานสุกอย่างเดียวนอกฤดูก็มีทานหลายคนเดี๋ยวเราจะมาเจอกันว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทุกคนเป็นตัวแทนขายได้คุณไม่ต้องลงทุน โรงงานเรามีเราสต็อกสินค้าให้ทุกคนแล้วทุกคนก็ขายได้ปุ๊บตรงรายการมาถึงเราจัดการส่งให้เรียบร้อยคุณได้กำไรไปเลยอันนี้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเพิ่มรายได้ให้กับคนที่อยู่บ้านคนที่ไม่ต้องออกไปทำงานหรือคนที่ออกไปทำงานแล้วก็แค่โพสต์ขายสินค้าก็ได้เงินได้รายได้เข้ามาจุนเจือในครอบครัวแล้ว ถ้าเกษตรกรอยู่ไม่ได้โรงงานก็อยู่ไม่ได้เพราะโรงงานต้องพึ่งวัตถุดิบจากเกษตรกรส่วนเกษตรกรก็พึ่งโรงงานเรื่องตลาดเราต่างคนต่างต้องเดินไปด้วยกันและเราก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันต้องช่วยกันต้องจับมือกันไปจะทำให้สินค้าเกษตรไทยโตสู่ตลาดโลกได้มันต้องร่วมมือทั้งสองฝ่ายไม่ใช่เรามีตลาดแต่เราไม่มีวัตถุดิบเราจะทำยังไงแต่ถ้าเรามีวัตถุดิบแต่เราไม่มีตลาดทุกอย่างมันคือของที่เดินต้องเดินคู่กันไปเกษตรกรอยู่ได้ร่ำรวยบริษัทอยู่ได้มีเงินจ่ายค่าพนักงานมีรายได้ที่ดีเข้ามาสองคนเดินด้วยกันมันไปได้ค่ะ ตอนนี้เกษตรกรเราปลูกทุเรียนเยอะกันมาก ทั่วประเทศไทยตอนนี้ถามได้เลยพื้นที่หลายพื้นที่แทบทั่วประเทศไทยปลูกทุเรียนกันอีกประมาณ7ปีข้างหน้า5ปีข้างหน้าไม่ต้อง7ปีแล้วทุเรียนเยอะมากเรารองรับหรือยังว่าเราจะเอาทุเรียนไปทำอะไรเพราะทุเรียนไม่ใช่มีแต่ประเทศไทยประเทศเดียวนะคะได้ตังค์ใครก็อยากทำทุกคนคิดเหมือนกันหมดอะไรก็แล้วแต่ที่คิดเหมือนกันเหมือนที่เราคิดเรื่องยางพาราแล้วเราก็เจอเหมือนกันตอนที่เราคิดเรื่องลำไยแล้วเราก็เจอเหมือนกันแต่ตอนนี้มันยังมาผลผลิตมันยังไม่ออกมาเยอะ ถ้ามันออกมาเยอะเมื่อไหร่มันต้องมีภาวะนี้อยู่แล้วล้นตลาดอะไรที่มันจับได้สามารถเปลี่ยนมันเป็นเงินอะไรที่เราทำแล้วมันอยู่แค่ตรงนี้ยังไม่สามารถเปลี่ยนให้มันเป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นเราจับมาวันนี้เองตัวเองคือคนงานเหมือนเอาง่ายๆคนงานแม่ทำของเสียหายผ่ามาแล้วทุเรียนไม่สุกไม่อะไรปุ๊บแม่เปลี่ยนใหม่เลยทุเรียนดิบไม่เอาเดี๋ยวเราจะได้ทานทุเรียนดิบกัน แล้วทุเรียนดิบเอาไปทำอะไรแล้วอร่อยแล้วดีต่อสุขภาพยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน อย่าหยุดแต่ต้องสู้สู้อันดับแรกคือสู้ใจตัวเองสู้ความคิดตัวเองแล้วเราจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ ฟังแม่นะลูก